เย้ สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ถึงคิวผมแล้ว มาทำความรู้จักกันหน่อย ผมชื่อเหยี่ยวกิ้งก่าสีดำครับ แม้ชื่อจะดู dark ไปหน่อย แต่ผมเป็นเหยี่ยวจิ๋วที่คล่องแคล่วและน่ารักที่สุดเลย ผมมีชุดขนสีดำเงาวับ ใครเห็นก็ต้องเหลียวมอง แถมดวงตาคมๆนี่แหละ คือเรดาร์ชั้นดีในการหาของอร่อย เมนูโปรดของผมเหรอ ก็ต้องกิ้งก่าไงครับ ผมนี่แหละคือสุดยอดนักล่ากิ้งก่าแห่งป่า แต่หนูตัวเล็กๆ หรือแมลงก็มาได้หมด ผมอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่เต็มไปด้วยความสุข ผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ และก็มาเที่ยวเล่นที่นี่บ่อยๆ ป่าละเลิงร้อยรู ผมและเพื่อนๆ ใช้ชีวิตอย่างสนุกสุดเหวี่ยง ภายใต้การดูแลของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดงใหญ่จังหวัดบุรีรัมย์ขอบคุณภาพเจ๋งๆ โดยนายพงษ์ชัยมูลสารครับ แล้วเจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย